นี่เป็นต้นอะชะปาละนิโคตร อะชะปาละนิโคตร เป็นสถานที่เสวยวิมุตติ ที่ห้าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันเป็นสถานที่ หลังจากที่องค์นั้นได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณแล้วก็ได้เสวยวิมุตติ ในที่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ แล้วก็เป็นสัปดาห์ที่หนึ่งส่วนสัปดาห์ที่สองก็ที่อนิมิตเจดีย์สัปดาห์ที่สามก็ที่รัตนจงกรมเจดีย์สัปดาห์ที่สี่ที่ คละเจดีย์สัปดาห์ที่ห้าก็ที่ต้นอะชะปาละนิโคตรนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่เสวยมุตติสัปดาห์ที่ ห้าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ ส่วนสัปดาห์ที่หกก็อยู่ที่ สระมุจลินซึ่งห่างจากนี้ไป สองกิโล อันนั้นก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ สำคัญนะครับมีพญานาคมุจลินได้แผ่พังพานปกพระวรกายเพื่อไม่ให้ถูก ความหนาวความอะไรอันนั้นก็เป็นที่สัปดาห์ที่หก ส่วนสัปดาห์ที่เจ็ดที่ต้น ราชายตนะราชายตนะอันนั้นก็ห่างไปนี่สองกิโลครึ่งก็เป็นที่ พระองค์ได้ไปเสวยมุตแล้วก็มีตปุสะกัปปลิกะได้มาถวาย สัตตุก้อนสัตตุผงนะครับแล้วก็ได้ ขอถึงพระพุทธพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต อันนั้นก็เป็นอีก ที่หนึ่งที่สัปดาห์ที่เจ็ดหลังจากนั้นพระองค์ก็เสด็จมาที่ มัชฌปารานิโคตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้มา สหบดีพรหมก็มา ให้พระองค์อาราธนาให้พระองค์ได้ แสดงธรรมแล้วก็ทำให้ พระองค์ก็ พิจารณาอัญญาโกณฑัญญะท่านได้ทำบุญแล้วก็ตั้งความปรารถนาไว้ ว่าด้วยบุญบารมีที่ข้าพเจ้าทำในขอให้ข้าพเจ้าบรรลุธรรมคนแรก และพระองค์ก็จึงได้ พิจารณาบุญที่เขาได้ทำไว้แล้วก็ยังได้ พิจารณาบัว บัวสี่เหล่าบัวที่มันพ้นน้ำ ในแสงแห่งพระอาทิตย์ก็จะเบ่งบานได้แล้วก็บัวที่มันอยู่ในปิ่มน้ำก็จะ วันรุ่งขึ้นก็สามารถที่จะ ได้รู้ได้เห็นแล้วก็เปล่งปลั่งได้ ส่วนดา บัวเหล่าที่ สามก็ ก็อีกไม่นานสร้างบุญบารมีมาก็จะ ได้ สำเร็จตามเป้าหมายเอาแล้ว ส่วนส่วน บัวเหล่าที่สี่ ก็เป็นบัวที่ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ไม่สามารถที่จะ สร้างบุญบารมีได้อันนั้นก็เป็นบัวที่ เรียกว่า มาชนะปะทะปรมะปรมัตถ์ก็คือเป็นบัวที่ไม่สามารถที่จะ พ้นขึ้นมาได้ว่าเป็นอาหารของปลาและเต่าอันนั้นก็เป็นอีก อีกส่วนหนึ่งที่เราทั้งหลาย ก็ให้พิจารณาดูว่าเรา ควรที่จะ เข้าใจควรที่จะ ทำ สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นต่อตัวเองเราก็จะได้เป็นบัวที่พ้นน้ำ เป็นบัวที่จะสามารถที่จะได้ธรรมะได้รองรับธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เราก็จะได้ เป็นผู้ที่ไม่ประมาทรีบเร่งขวนขวายสร้างบุญสร้างกุศล เมื่อเรารีบเร่งขวนขวายเราก็จะได้รับ ผลดังที่เราได้ มีความตั้งใจแล้วก็มีความปรารถนา ดังนั้นทุกท่านก็มีสิทธิ์ที่จะ ทำได้ครับไม่ใช่ว่าไม่มี มันอยู่ที่เราจะตั้งใจไม่ตั้งใจอันนี้ก็เป็น ส่วนสำคัญที่ เราได้มาสถานที่ก็ควรที่จะ พิจารณาแล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วก็รีบเร่งขวนขวายสร้างในสิ่งที่ดีสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ เราก็จะได้รับเกิดมาแล้วก็ไม่ได้เป็นบุคคลสูญเปล่านะว่า เกิดมาได้ได้พบพุทธศาสนาเกิดเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาแล้วก็ยังได้ปฏิบัติธรรมได้ ได้รู้แจ้งเห็นธรรมะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐล้ำเลิศ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้สมปรารถนาดังที่ทุกท่านปรารถนาไว้ สิ่งที่มันประกอบแล้วด้วยในธรรมก็ความปรารถนาของท่านนั้นจงสำเร็จทุกประการ